คำเตือนวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงไม่มีเจตนาไม่ดีหรือทำร้ายใครหากดูและชอบใจอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านเข้าสู่หน้าเพจ Facebook ของ คูล ซัพพอร์เตอร์ซอยมังกรครับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล คูล ซัพพอร์เตอร์ X สินธรสเต็กเฮ้าส์ X สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไอซ่านี่ถ้าเกิดว่าสามคะแนนได้นี่ก็ ลองขวาลูกนี้โอ้โหมาเนี่ยครับผู้รักษาประตูของทางฝั่ง INN-The-Best เซฟอีกแล้วครับนัดนี้ก็ช่วยทีมเซฟไปสามครั้งแล้วครับ เจาะไม่เข้าลองยิงไกลของไอซ่าแล้วได้ลุ้นด้วยเข้าแล้วเป็น หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โห ว่า หนึ่งศูนย์ ของ INN-The-Best ครับ โอ้ยโอกาสไม่เปลืองเลยครับใช้โอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวครับในการเข้าทำในเกมนี้ครับแล้วก็เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ทันทีครับอภิวัฒน์ชื่นบานครับที่ยิงประตูให้กับทาง INN-The-Best ขึ้นนำไปก่อนนะครับในเกมนี้ โอ้โหนี่ครับ โอกาสไม่เยอะเลยครับ ของทาง INN-The-Best อุ้ยประกบตัวห่างเลยครับอิสระธรยืน ยืนห่างตัวของทางอภิวัฒน์ครับทำให้ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ สัญญาณมาครับเปลี่ยนจุดไหลเข้ากลางมาให้กับอิสระธรยิงขวาลูกนี้โอ้โห INN-The-Best สุดยอดครับ INN-The-Best ครับจากคุณ สันทัศน์นะครับคุณโจบอกว่าเชียร์อยู่ครับ บอลเข้ากลางมา ที่อภิวัฒน์ ดึงทำประตูให้กับทีมขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับอภิวัฒน์ชื่นนาม ขอเข้ากลางมาครับ ขวามา เกียรวัตรออกใกล้ๆนิติพงศ์กลับมาที่เจรวัตรชิงหนึ่งสองกันนะครับเล่นกันอยู่สองคน ย้ายเข้ากลางมาครับ การเลี้ยงตัดมาแล้วชิงชิงโอ้โหบอลเท้าสุดท้ายของ INN-The-Best ครับมา แม่นยำดีครับแล้วตรงนี้เสียบอลให้กับทางฝั่งของไอซ่าเป็น นะครับสัญญาณมาครับ ธนกิจขวาลูกนี้ ปิด ก็มีโอกาสที่จะสามคะแนน ทั้งสามทีมนะครับ เนติพงศ์เซตมาคืนมาที่นิรุตเพาะทองครับ ขวามีเพื่อนขยับไม่ให้เลือกยิงเองครับเลื่อนๆมาแล้วไปติดบล็อกของทางอิสระธรซ้ายอ่าครับสวนกลับมาทางซ้ายตั้งป้อมแล้วกดด้วยซ้ายลูกนี้ติดบล็อกของอิสระธรครับ บัญชาเลี้ยงจี้เลี้ยงจี้รอเพื่อนขยับสุดเส้นแล้วตวัดกลับมาหน้าประตูลูกนี้มาโดนสะกิดนิดนึงสวนกลับมาของทาง INN-The-Best ไปเลยครับไปเลยครับตรงนี้ทางขวาขวามีเติมแต่ไม่ให้ครับโอ้โหออกบอลช้าไปหน่อยครับปิยะ เสียบอลให้กับทางไอซ่าไปกิติพลสังทองนะครับเดี๋ยวดูว่าจะถอดใครออกครับ แล้วก็มีฟาวล์ครับเดี๋ยวดูว่าจะมีสูตรหรือเปล่าครับหรือยิงเองโดยตรงครับกิติพลยิงขวาลูกนี้ติดบล็อก บอลยังไม่พ้นไม่พ้นตรงนี้เปิดกลับไปใหม่อีกทีหนึ่งปั๊มมาแล้วยังได้เป็นบอลเตะมุมเข้ามานะครับพี่อู๋ด้วยนะครับคุณอัตพลบอก เอฟ ซี เจ้าไต่ทัชยุทธสุขศรีซ้าย เปิดขนาดเส้นมาแม่นด้วยครับอาครับจับบอลได้ลงพื้นแล้วสุดเส้นตวัดกลับมาทีโอ้โหหน้าปากประตูไม่มีใครชาร์จเลยครับว่า แล้วก็ส่งเป็นตัวใหม่ทดแทนลงไปใหม่ครับ อ่าครับเตะมุมของไอซ่าครับเปิดยาวมาเสาสองได้มงตั้งกลับไปใหม่ทีเสาแรกแต่ว่าโขกทิ้งออกมาได้ครับ INN-The-Best แล้วเกมจะสวนกลับมาเคลียร์มาไม่ขาดแล้วขวาเลยครับ ครับ ก็ยังเป็น INN-The-Best ที่ขึ้นนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ คุณเศรษฐศักดิ์บอกภาพคมชัดเสียงชัดครับ ขอบคุณมากครับคุณฉลองชัยบอกว่า เอฟ ซี สลันยู INN-The-Best ครับ ยังไม่ค่อยมีจังหวะได้เล่นกับบอลมากสักเท่าไหร่ครับสลันเลยครับไอซ่าบอลที่ตรงกลางเลี้ยงลุยขึ้นมาครับไปแล้วครับตรงนี้ติดเครื่องไปแล้วครับตรงนี้ปีดาการ เอฟ ซี อิสราธรเปลี่ยนออกขวามาให้กับบัญชาจับบอลแล้วเปิดย้อนกลับมาเสาสองลูกนี้โอ้โหเกือบจะถึงทัชยุทธเลยครับแต่ว่าโดนสกัดทิ้งออกไปก่อนโดยสลันยูครับยังได้ทุ่ม ทุ่มเข้ากลางมาครับให้มาตรงนี้ที่ปีดา ปีดาไม่ทันเลยครับจบเกมการแข่งขันไปครับเป็นอันว่านัดแรกของทาง INN-The-Best ครับสามารถที่จะเอาชนะเหนือไอซ่าไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์กับประตูชัยจากทางด้านของอภิวัตรชื่นบานนะครับแล้วก็พาทีมเก็บสามคะแนนในเกมนี้ได้ครับก็ ทำให้ในสายนี้ครับมีสองทีมตอนนี้ที่มีสามคะแนนเท่ากันนั่นก็คือ INN-The-Best แล้วก็ไอซ่านะครับ